You a fool's gold. Yes, I did. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ ได้เครื่องนี้มาครับ Nintendo Super Famicom เครื่องนี้ เหมือนเดิมครับที่เอามา ไม่ได้ลองเทส ประมาณ200นิดๆตีไป200แล้วกันเครื่องนี้200เดี๋ยวมาดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ต้อง แกะล้างก่อน เพราะว่าดูจากตรงนี้เนี่ย มันมีสนิมเขียวอยู่ ไม่รู้ว่าแดกบอดไปหรือยัง แต่เครื่องไม่น่าโดดน้ำนะ น่าจะไม่เคยโดด น็อต ตัวนี้ผมแกะออกมาแล้ว มันเป็นน็อตหัวบล็อกนะครับตัวนี้ ไอตัวแรกที่ผมแกะไปมันเป็นน็อตแฉกธรรมดาอันนี้เป็นหัวบล็อก น็อตมี6ตัว พอถอดแล้วครับยกได้เลย นะครับข้างในก็มีประมาณนี้ เรามาดูข้างในนี่กัน โคตรโสโครกเลย นี่ครับ ขยะเพียบเลย นะ ขี้ผงทั้งนั้นเลยเนี่ยในกล้องมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ ขี้ผงเพียบเลย เดี๋ยวต้องไปเป่าก่อน ดูจากสภาพมันไม่โดนน้ำนะเนี่ย ไม่น่าจะมีน้ำ นะครับเดี๋ยวผม เอาเครื่องไปเป่าก่อนเป่าทั้งแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวมาแกะทีหลัง เพราะว่าต้องเอาขี้ผงออกก่อนมั่งมันเยอะจัด มาต่อครับ ไปเป่ามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวชุดนี้ออกก่อน อันนี้ดึงขึ้นเลย โยกโยกโยกแล้วก็ดึง นะครับ เก่าจัง หนีบแดกด้วย บอร์ดผมใช้แอลกอฮอล์ล้างนะครับ บางคนก็บอกแอลกอฮอล์มันมีความชื้น ผมก็ไม่เห็นมันจะชื้นหาอะไรเลย ล้างเช็ดเป่าลมมันก็แห้ง ปกติใช้ได้เหมือนเดิม บอกว่าสนิมจะขึ้นมั่งอะไรมั่ง มันก็ล้างมาไม่เห็นแม่งสนิมจะขึ้นอะไรเลย รู้มากหลักการเยอะครับ ล้างแล้วก็เป่าให้มันแห้ง สนิมที่ไหนมันจะมาขึ้น ไอ้น้ำยาตัวเนี้ย มันไล่ความชื้นได้อะจริง ล้างได้อะจริง แต่ถ้าฉีดไปเยอะๆเนี่ย แทนที่มันจะแห้งนะ แม่งเสือกมีไอน้ำเกาะ อันนี้ก็ปลั๊กมันดึงออกเฉยๆ ขันสวิตช์ออกมาก่อน เกะกะครับ เราต้องเอาบอร์ดออกมาดูก่อน ว่ามี สนิมเขียวแดกตรงไหนป่ะ ล้างด้วยในตัว ตัวนี้มันคือน้ำยาล้างพวกสนิม ขี้เกลือสนิมเขียวนะครับ น้ำยาล้างคราบออกไซด์เนี่ยครับมีขายใน Shopee แต่ถ้าล้างด้วยไอ้น้ำยาสีเขียวเนี่ย ล้างเอาแค่คราบมันออกครับอย่าทิ้งไว้ต้องเอาแอลกอฮอล์ล้างออกอีกทีนึง เพราะว่ามันจะกัดเข้าไปเรื่อยครับถ้าไม่ล้างออก เดี๋ยวจะงานงอก แทนที่จะล้างใช้ได้กลายเป็นล้างแล้วพัง เพราะว่าน้ำยามันยังกัดอยู่ถ้าไม่ล้างออก ต้อง บอกตามตรงนะครับผมไม่ได้จบมาจาก ไม่ได้จบมา จากสาย ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะ ไม่ได้มาสายนี้เลยแต่ผมชอบครับ ทำพวกเครื่องเกมเนี่ย แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมเอา ทุกที่ที่มีข้อมูลครับใน YouTube ใน Google ดูแม่งหมดอะ แล้วก็ลองเชื่อมลอง แก้ไขดู ผมจบช่างยนต์มา ไม่ได้จบสายอิเล็กทรอนิกส์เลย เสือกแน่นอีก ช่องผมเนี่ยถ้าใครตามดูผมนะครับตั้งแต่แรกๆเลย ผมจะเริ่มทำรถบังคับมาก่อน เพราะว่าชอบเล่นพวกรถบังคับครับ แล้วก็รับซ่อมรับแก้ไข พวกรถบังคับ แล้วก็มาช่วงหลังๆนะครับจะมาพวกเกมเพราะว่ารถบังคับมัน เริ่มไม่ค่อยมีตัวไหนที่ผมชอบก็เลย ย้ายมาเกมมั่ง มาซ่อมเครื่องเกมมั่ง ทำไปเรื่อยครับ อันนี้ยังถือว่าดีนะเนี่ย สนิมยังไม่แดกสังกะสีอันนี้ แต่เดี๋ยวต้องล้างครับ นี่ก็ต้องล้าง ต้องเป่า ยังมีขี้ดินขี้ฝุ่นอยู่เยอะเลย โอ้โหใต้นี้อีกเนี่ย แน่นเลย ข้างบนสวยนะครับบอร์ดผมว่าน่าจะติด แต่ติดดีหรือเปล่านี้ไม่รู้ เสียงมาหรือเปล่า ภาพเพิ่ม อันนี้บอร์ดเดิมๆเลยเนี่ย ไม่ได้มีอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรอย่างเครื่องที่แล้ว ไอ้เครื่องที่แล้วมันจะมีอุปกรณ์ต่อเพิ่มมา เลยผมจะเล่าบางอย่างให้ฟังครับ ผมเองก็ไม่ได้ช่างสายนี้นะพอดี อยากรู้ว่ามันคืออะไรไอตัวติดเพิ่มมาในคลิปที่แล้วก็เลยไปถามในกลุ่ม มันจะมีคนอยู่พวกหนึ่ง ที่มันรู้ครับแต่มันไม่บอก มันจะแซะมันแซะเก่งไอ้พวกเนี้ยลองถอดดูสิลอง ตัดสายออกดูดิแล้วจะรู้ว่าคืออะไรทั้งที่มันรู้นะครับ แต่แม่งไม่บอกแล้วมันพูดง่ายๆครับกวนตีนครับ แต่ก็ยังมีคนอยู่คนหนึ่งครับที่มาบอกว่ามันคืออะไร ไอ้ตัวที่ติดเพิ่มมาตัวที่แล้วมันคือตัวแปลงสัญญาณภาพ ให้เป็นผมก็จำไม่ได้ละสัญญาณภาพมันจะมีสองแบบ ลืมชื่อไปแล้วครับ ในโทรทัศน์สมัยก่อนอะ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน ผมก็ทำของผมไปอย่างนี้เนี่ย แต่ต้องยกไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก่อน เผื่อใครดูคลิปผมแล้วอยากล้างเครื่องของตัวเองนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรนะแต่มันจะมีปลั๊กอยู่ใต้ล่าง เนี่ยครับ ปลั๊กตัวนี้ เวลาดึงก็ดึงตรงๆขึ้นมาครับอย่าบิด เอียงเอียงได้ โยกนิดนึง แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆนะครับ ถอดน็อต2ตัวตรงนี้ก่อนแล้วก็ดึงขึ้น มันน่าจะเป็น ตัวหาสักอย่าง <laughs> ผมก็ไม่รู้ ครับแล้วก็ เอา นี่น็อต เดี๋ยวแน่น หาอะไรบิดก่อน แล้วมันก็จะมีน็อตไอ้3ตัวนี้อยู่ ตัวริมนี้ แล้วก็ในซอกสีขาว น็อตตัวยาวนะครับสีขาว เนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มันจะมีน็อตตัวยาวที่เราถอดออกมาเนี่ยมี4ตัว เสือกไม่ออกอีก นี่ครับ น็อตหมดแล้วก็ยกได้เลย นี่ครับยกขึ้นมา ออกมาแล้วครับ เวลาคว่ำเครื่องเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ นี่มันจะมี ตัวขันน็อตตรงนี้อยู่ตอนแรกผมก็งงเลยมันคืออะไรร่วงลงมาวะ เนี่ยมันจะเป็นตัวขันน็อต เอาออกมาก่อน แล้วใส่ก็ใส่เหมือนเดิมครับในร่องเฮ้ยเดี๋ยวเอาไปเป่า แล้วก็คว่ำเครื่องดูก่อนครับ ว่า สภาพเป็นไง ว่า สภาพดูดีครับ ใสๆเลย แต่ใสแบบนี้ไม่รู้จะเสียหรือเปล่านะ ดูจากสายตาแล้ว ไม่น่าจะมีตรงไหนไหม้นะ แต่นี่สนิมแดกได้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวต้องล้างครับ เดี๋ยวใช้น้ำยากัดสนิมล้าง ไม่น่าจะเป็นไร ตัวแผง ระบายความร้อนก็ถอดได้นะครับ น็อต4ตัวมั้ง โอ้โหแน่นเดี๋ยวบิดก่อน นะครับถอดน็อต4ตัว ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็เอาแผ่นความร้อนออกมาได้ แผ่นระบายความร้อน น็อตมันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะครับ น็อตมันจะมีแหวนหยักๆน็อตตัวระบายความร้อนอ่ะ ครับเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนดีกว่ามันจะยาวเกินแล้วเนี่ย มาครับ ประกอบดีกว่า ลือไว้หลายวันจัดแต่ลืมแล้ว อันนี้ไม่ค่อยว่าง ลือทิ้งไว้ แผงใสแค่ไหนที่ผมว่าน่าจะใช้ได้นะ น่าจะติด เดี๋ยวข้ามไปใกล้ๆเสร็จเลยดีกว่าครับ คลิปมันจะนานเกิน มาครับ ตอนนี้ก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ <coughs> เป็นจอยที่ผมได้มากับเครื่องนะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะติดหรือเปล่า ไฟมา ติดไว้ด้วยครับ แจ๋วเลย แต่ต้องลองดูว่าเสียงมันจะหายหรือเปล่านะ ภาพก็ถือว่าโอเคอยู่ สีไม่เพี้ยนด้วย นี่ครับ เครื่องที่แกล้าง สภาพเครื่องมันดีด้วยครับ ไม่โดนน้ำอะไรเลยมีแต่ขี้ผงขี้ฝุ่น ล้างๆ เป่าๆ ก็ใช้ได้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเล่นสักพักเนี่ยเสียงจะหายหรือเปล่า ถ้าเสียงหายเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัว C ครับ capacitor ของเสียง น่าจะอยู่ แถวๆเนี้ยมุมๆเนี้ย ผมเห็นอยู่หลายตัวเหมือนกัน เปลี่ยนแม่งให้หมดเลย มันได้มีตัว C ของภาพด้วยผมว่า <coughs> C ภาพก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย น่าจะนะ แต่ภาพมันก็ ยังดีอยู่อะ เดี๋ยวต้องดูเสียงทิ้ง ครับเดี๋ยวลองเล่นกันจอยจะรวนหรือเปล่า จอยกดได้นะครับ ยังไม่ล้างเลยจอยเนี่ย มาเดิมๆเลยครับ ยังไม่ได้ถอดล้างอะไรเลย ไม่น่าลวนนะผมว่า โดดได้ทุกปุ่มนะสองปุ่ม เครื่องนี้ผมว่าสมบูรณ์ด้วยสมบูรณ์ในระดับหนึ่งอะ ปุ่ม Y ใช้ได้วิ่ง LR นี่มัน ไอเกมนี่มันไม่ได้ใช้ LR มั้ง ปุ่ม ลงล่างใช้ได้ครับ ลงขึ้น ขึ้นมัน เกมมันไม่มีปุ่มให้กดขึ้น มันมีแต่กระโดด เลย test ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย test ได้นี่หว่า นี่ ผมว่าลืมไป จอยผมว่าโอเคอยู่ ไม่รวน เดี๋ยวเสียงต้องลองสักพักก่อน มันจะเริ่มหาย ประมาณ 5 นาทีอ่ะ ผมเคยจับเวลาประมาณดู ลองเล่นอยู่ประมาณ 4 นาที 5 นาทีเนี่ย พอเครื่องเริ่มร้อนๆปุ๊บ เสียงเริ่มเบา เนี่ย เสียงหายเมื่อกี้เนี่ย เสียงเริ่มเบาเนี่ย ว่าต้องเปลี่ยนสีด้วย เมื่อกี้เสียงเริ่มเบาแล้ว แต่ยังไม่หายไปเลย เริ่มเบาแล้ว บางเครื่องเนี่ยเสียงเงียบไปเลย จะให้ดีนะ ต้องไล่เปลี่ยนตัว C ให้หมดอะ ตัว C ที่เป็นกระป๋องสีเงินนะครับ ที่อยู่ในเนี้ย น่าจะมีอยู่ 10 ตัวได้มั้ง ผมถ่ายไว้ดูอยู่ ไหนวะ เนี่ยครับ ตัว C มันนะ capacitor เนี่ยครับ ไอตัวเล็กๆนี่ผมว่าเสียงแน่เลย ผมก็ไม่รู้นะมัน ใช้หน้าที่ของมันคืออะไร ไอสองตัวเนี้ย มันทำหน้าที่อะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันต้องมีเสียงอะ มีเสียงกับภาพ มันมีอยู่ 2 4 6 6 8 8 9 10 10 ตัว แต่ไอ้พวกนี้ ไม่น่ามีปัญหา ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ตัวไกลๆเนี่ย ผมคิดว่านะตัวใกล้ๆเนี่ยครับ ตัวใกล้ๆช่องออก AV เนี่ย น่าจะมีภาพกับเสียงอยู่ไอ้กลุ่มเนี้ย เดี๋ยวต้องลองครับ ผมก็ไม่ได้ช่างสายนี่นะ อาศัยลอง <laughs> แล้วก็เปลี่ยน เอาของใหม่ใส่ ของเหลวข้างในมันน่าจะแห้งอ่ะ ครับเครื่องนี้สรุปว่าใช้ได้ เกือบจะดี 100% แล้ว เปิดติดง่ายอ่านไว น่าจะได้ประมาณสัก 70-80% ได้ครับเครื่องเนี้ย เดิมๆเลยครับ ยังไม่ได้แปลงใส่ไอ้ตัวแปลสัญญาณภาพ ตัวแปลงสัญญาณภาพมันจะแบบเครื่องที่แล้วอ่ะอันนี้ไม่มี ไอ้เครื่องนี้เดิมเลยเนี่ย เดี๋ยวว่างๆผมจะ ลองเปลี่ยน C ดู แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปว่าเสียงมันจะหายเป็นปกติหรือเปล่า ว่ามันจะดังเหมือนเดิมไหม ไอ้เครื่องนี้ยังน้อยนะ บางเครื่องแม่งเงียบไปเลย แล้วก็ดังเหมือนเดิม มันจะดังมั่ง เงียบมั่งอยู่เงี้ย แต่เครื่องนี้ยังถือว่ายังไม่หายไปเลย ลองเล่นสัก หน่อยสักพักหนึ่ง ภาพมันก็เริ่มวิ่งแล้วเนี่ย ใช้ดีเปลี่ยนสีภาพด้วย นะครับเสียงเริ่มเบาแล้ว แล้วกลับมาดัง อาการสีเสื่อมสภาพ ภาพมันก็เริ่มมีเส้นหยักๆแล้วเนี่ย ให้ดีต้องเปลี่ยนสีภาพด้วย ตายห่าเลย เสียงเริ่มเบาแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปดีกว่า คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ เครื่องนี้ใช้นานได้ เดี๋ยวว่างๆจะมาเปลี่ยนสีครับ แล้วก็ลอง ดูว่ามันจะหายหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะหายนะ เพราะว่ามันเป็นซีคุมเสียงอยู่อะ คล้ายๆพวกเกมบอยเนี่ย เกมบอย เพย์ทู เพย์วัน เหมือนกันหมดเลย จะมีไอ้ซีกระป๋องเงินๆเนี่ย สำหรับ คร่อมเส้นเสียงนะครับ สองฝั่งอะ ครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับ ไปละ